เขาคิดว่าคนอื่นที่ไม่เข้าใจเราไม่มีมีแต่เรายังไม่สามารถเนี่ยทำให้ผู้อื่นเข้าใจเราได้คนอื่นที่ไม่รักเราไม่มีมีแต่เรายังไม่สามารถทำให้คนอื่นรักเราได้บางทีผมก็ให้ข้อคิด
อือฮึ อืมชัดเจน อืมอืม
ในแต่ละวัยในแต่ละวัยให้ข้อคิดแต่ละอย่างไม่เหมือนกัน
ครับครับ ครับผม
นะเราไม่ใช่ข้อคิดเอาเอาเด็กไปให้คนแก่ตอนนี้ก็ว่า
เออใช่นะแม่บางทีฉันแก่แก่เคี้ยวหมากไม่ไหวแล้วเออชัดเจนครับอาจารย์นี่คือความละเอียดที่อาจารย์ให้
แกจะมานั่งเรื่องความรัก อ่าแล้วความพยาก
พร้อมโอ้โห
นี่อันนี้จะเห็นว่าความพยากรณ์ที่บ้านเมืองอาจารย์พยากรณ์ในปีสี่หกถึงห้าสี่ที่ผ่านมาตรงไม่ตรง
โอ้นี่ให้หมดเลยเหรอ
ให้เขาเห็นย้อนหลังว่าตรงไม่ตรงนะ
ไม่แล้วแล้วอย่างนี้ก็แย่สิไม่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 เกี่ยวไม่ไม่
ไม่นี่ข้างหน้ายังไม่ได้พูดถึงแต่นี่ที่ผ่านมา
ไม่ได้ที่ผ่านมาไม่เอาแล้วเอาให้ให้ให้ตรงนี้ห้าร้อยบาทนี่นะ
ที่ผ่านมาให้ให้ให้คุณได้เห็นย้อนไปย้อนดูว่าตรงไม่ตรง
อุ้ยตายแล้ว โอ้โหชัดเจนฮะ
แล้วภาพรวมของประเทศไทยในปีห้าห้า
ครับครับโอ้ยผมว่าอยากรู้ทุกคนอยากรู้
อยากรู้ว่าปีหน้าเนี่ยบ้านเมืองเป็นยังไงเศรษฐกิจเป็นยังไงอะไรเป็นยังไงนะฮะเนี่ยไม่ทั้งสังคมทั้งการเมือง
ครับ ครับครับ
แล้วแต่ละเดือนเนี่ยในบ้านเมืองเกิดอะไรขึ้น
โอ้นี่ดีฮะอาจารย์
บ้านเมืองเกิดอะไรขึ้นเนี่ยผม
ฮะเข้าใจแล้วครับว่าเข็มทิศชีวิตนี่ชัดมากผมว่าชัดมาก
อ่า และดวงของเราเองเนี่ยดวงของเราเองแต่ละเดือนเนี่ย
ครับครับ
ดวงดวงของเราเองเนี่ยดวงชะตาเราเองแค่นี้
ครับ ครับอาจารย์ โหอาจารย์แม่นมากเปิดปั๊บปั๊บปั๊บนี่รู้เลยหน้าไหนเป็นหน้าไหน
เนี่ยดวงชะตาเราเองในรอบเดือนต่างๆในเดือนมกราคมกุมภาเนี่ยดวงที่หนึ่งเนี่ยดวงเราเป็นไงธุรกิจการงานเอ่ยการเงินความรักสุขภาพวันดีวันไม่ดีวันไหนไม่ควรจะออกไปไหนวันไหนเซ็นสัญญาวันไหนอะไรเงี้ย
ครับผม อือฮึอือฮึ โอ้โห ชอบอาจารย์นี่ผมชอบมากเนี่ยวันดีวันไม่ดีวันที่เกื้อหนุนวัน
บางคนตายในวันที่ไม่ดีเลย
โอ้ชัดเจนคุณผู้ชมนี่คือเหมาะสำหรับนักธุรกิจเลย
นะ ครับ
นะคุณดูได้แม้กระทั่งสีเสื้อผ้าต่างๆมันชงมัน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 ส่งเสริมคุณอยู่แล้ว
ใช่ไหม
ครับผม
แล้วก็เรื่องของการทำบุญทำทานสะเดาะเคราะห์เป็นยังไงนะ
โอ้นี่ครบครบรถฮะ
วิธีการไปทำบุญทำทานสะเดาะเคราะห์การแก้เคล็ด
แต่ละดวงว่าดวงนี้ดีไม่ดีไปทำบุญยังไงด้วยตายละ
นะเออแล้วก็เก็บความรู้เรื่องของปกติไปงานศพอ่ะกลับมาป่วย
โอ้ยประจำฮะเออคนรู้จักนี่ประจำโอ้พี่โอ้โหนี่
อ่านี่ก็ต้องแก้เคล็ดยังไง นะแก้เคล็ดยังไงฮะนี่เช่นหนังสือคุณ
สุดยอดอาจารย์ นี่มันสามร้อยหกสิบองศาเลยนะ
คุ้มฮะ คุ้มฮะผมกล้าพูดอ่ะ
ผม ผมให้เป็นสามร้อยหกสิบองศาเข็มทิศชีวิตปีสองพันห้าร้อยห้าสิบห้าแล้วกันหน้าปกขออนุญาต
ครับ
ได้ไหมครับอาจารย์อ่ะน้องๆจดไว้นะนะสามร้อยหกสิบองศาเข็มทิศชีวิตปีสองพันห้าร้อยห้าสิบห้านี่เลยตั้งเลยทำหน้าปกให้อย่างดีออกแบบให้อย่างสวยน้องชูอะไรเหรอจ๊ะ อ๋อนาทีจบรายการโอ้ยอาจารย์มันมากวันนี้ทีนี้นะฮะอย่างที่บอกก็คือว่าคุณเพียงแค่ส่งรูปถ่ายใช่ไหมอาจารย์อ่ะ
ครับ
ส่งรูปถ่ายหน้าตรงหรือว่าภาพสวยๆแต่ว่าถ้าเป็นเรื่องเรื่องโหงวเฮ้งต้องหน้าตรง
หน้าตรง ตรงหน้าตรงคืออาจจะบางคนอยากจะรูปหน้าตรงไม่ค่อยสวยอาจจะเอาหน้ามุมสวยของตัวเองมาลงหน้าปกก็ได้ไปโชว์แฟน
อืม อ๋อเข้าใจแล้ว อ่าหน้าปกก็ ระบุมาขอหน้าปกอ่าโอเค
หรือจะทำเซอร์ไพรส์แฟน
ครับ
ถ่ายรูปแฟนมาไม่บอกให้เขารู้แต่หน้าตรงด้วยแล้วส่งมาปั๊บพอถึงเวลาส่งสื่อปั๊บเอานี้ไปให้เขางงเลยนะเป็นของขวัญปีใหม่แล้วและอภินาการจากเราเราก็เขียนชื่อให้เราเราให้ลูกค้า
อ่าครับผม โอ้โหชัดเจนนะ นี่ฮะ เดี๋ยวจะออกแบบให้สวยเลยนะฮะพูดง่ายๆว่าเป็นรูปเราให้กับคนที่รักรวมถึงเพื่อนฝูง
ให้ลูก นั่นผูงก็ได้
นะฮะกลุ่มแก๊งต่างๆนะผมว่าเซอร์ไพรส์นะลูกโอ้ยลูกค้าผมว่าชอบ
ลูกค้าก็ได้ อ่าลูกค้าก็ชอบ
เออชัดเลยนะฮะบริษัทห้างร้านต่างๆมันก็เท่านั้นนะ
แทนที่จะส่งกสกสหรือซื้อตะกร้าไปให้เขาเนี่ยเอานี่เขาวางไว้บนโต๊ะคุณทั้งปีอ่ะ
อ่าฮะอย่างน้อยก็เฮ้ยแม่เล่มนี้ได้มาอาจารย์พนุวัฒน์เขียนไว้ให้โอ้วันนี้ดีไม่ดีมีเรื่องไม่สบายใจเออมันช่วยได้อาจารย์ชัดเจนมากโอ้ชอบอ่ะ สามร้อยหกสิบ องศา นี่เข็มทิศชีวิตปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ตั้งอย่างนี้แล้วกันชอบ เพราะมันได้ทุกเรื่องอาจารย์
ใช่
นะฮะชัดเจนมากทุกเรื่องจริงๆนะครับอาจารย์เหลือประมาณสามนาทีนะฮะสายที่โทรมาเยอะนะฮะไม่ต้องไม่ต้องคุยเยอะนะถ้าเผื่อว่าคุณสนใจนะฮะให้น้องๆบอกน้องแหม่มรับสายโอเคค่ะเดี๋ยวโทรกลับพอยังไม่ต้องถามเยอะ
เกิดคุณคุณทำให้คนอื่นเป็นของที่ระลึกคุณอาจจะโฆษณาสินค้าคุณข้างหลังก็ได้
เพราะคนมันเยอะครับ นี่เห็นไหม นี่ฮะชัดเจนนะอ่านะเหมือนเป็นว่าเราให้มาโอ้ชัดเจนอาจารย์
อ่าโฆษณาสินค้าคุณข้างหลังก็ได้เป็นธุรกิจ ใช่ไหม
นี่คือเตรียมให้ได้หมดเลย
ครับ
นะฮะทุกอย่างเลย
เอาเอารูปครอบครัวรูปอะไรมาใส่ในนี้ก็ได้เป็นของขวัญให้เขาถ่ายแบบแฟนถ่ายอะไรก็บอกมาส่งมาแล้วก็ทำให้
โอ้ชัดเจน ครับ ครับผม อืมนะฮะ
อ่า
ชัดเจนมากครับอาจารย์วันนี้มันมากนะครับผมว่าตรงเนี้ยเดี๋ยวผมจะเอาไปตัดสปอร์ตพอแล้วผมไม่ถ่ายอาจารย์แล้วชัดเจนที่สุดแล้ว
<laughs> ครับ
อาจารย์ช่วงท้ายหลักในการดำเนินชีวิตของพวกเรานะฮะจะปลายปีแล้วปลายปีนี้มันจะมีอะไรแย่ๆไหมอาจารย์หรือว่าบางคนไม่มีคงไม่มีอะไรคงเหลืองอ่ะผมอยากให้อาจารย์เตือนสตินิดนึงอาจารย์
คืออาจารย์ก็ได้เตือนนะว่าบ้านเมืองในปลายปลายปีนี้เกิดอะไรขึ้นก็อยากให้ผู้ใหญ่บ้านเมืองเนี่ยต้องยึดมีความถูกต้องชอบธรรมอย่าคิดว่าตัวเองขึ้นมาแล้วเนี่ย
ครับ อืมอืมครับครับ
คิดว่าอำนาจอยู่ในมือฉันละ
อืม
ฉันจะทำอะไรได้ทุกอย่างดังที่ต้องการเนี่ยผลท้ายปัญหาความวุ่นวายก็จะตามมา
พอจะเห็นภาพอาจารย์ อือฮึ อือฮึ
ซึ่งซึ่งอาจารย์ก็ได้วิเคราะห์ในบ้านเมืองแต่ละเดือนแต่ละเดือนซึ่งอาจารย์ห่วง
อือฮึครับ
ห่วงนิดนึงเพราะว่าคนเราพอเราจะเห็นว่าเออไม่ใช่คุณจะมีอำนาจอยู่ในมือแล้วเราจะทำอะไรดังดังอำเภอใจเพราะ
อือฮึ อ่าครับ
มันมีหลายฝ่ายจับตามองอยู่ ยิ่งพอขึ้นมาใหม่ๆเนี่ยยิ่ง
ทุกคนก็อยากจะทำหน้าที่ของตัวเองใช่ไหมอาจารย์ประมาณนั้นใช่ไหมอาจารย์
ใช่ใช่นะครับ
ครับครับ
เอ่อซึ่งในในช่วงนี้เนี่ย
อือฮึอือฮึ
เอ่อจริงๆในรอบเดือนธันวากับมกรา
โอ้จริงไหมอาจารย์ขอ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 หน่อยแล้วกัน
ในเดือนธันวาเกิดอะไรขึ้นมกราเกิดอะไรขึ้นอ่านเลยในเดือนเนี้ย
อ่าครับ สถานการณ์ของสังคมการเมืองและเศรษฐกิจโดยทั่วไปในช่วงระหว่างเดือนนี้นะครับก็คืออาจารย์ให้วันที่เจ็ดธันวาถึงห้ามกราคม
ใช่
นะฮะภูเขายิ่งสูง ยิ่งมีคนอยากที่จะปีนขึ้นไปทำลายสถิติ
ครับ
อ่าลองลองคิดตามนะนะฮะฉันใดก็ฉันนั้นในวงสังสังคมธุรกิจการเมืองทุกคนก็อยากที่จะก้าวไปสู่จุดสูงสุดของชีวิตทั้งสิ้น แต่ก็ใช่ว่าทุกคนจะสามารถก้าวไปถึงจุดนั้นได้ทุกคน
ครับ
มิฉะนั้นก็มีแต่คนร่ำรวย มีแต่คนที่ประสบความสำเร็จทั้งนั้นบางคนตั้งเป้าหมายไว้แต่ก็ไม่ได้เริ่มต้นบางคนเริ่มต้นแต่ก็มีอุปสรรค แต่บางคนก็ไปไม่ถึงเพราะกำลังกายกำลังใจตนเองไม่มีต้องหยุดกลางคันแต่ทว่าบางคนสามารถจะเกาะคนอื่นไปเออแต่ทว่าบางคนสามารถจะเกาะคนอื่นไป
เกาะคนอื่นขึ้นไป
พอจะถึงจุดหมายปลายทางก็เตะตัดขาอุ้ยเด็กเล่นขายของอ่ะเนี่ยเตะตัดขาคนที่พาของพาเราขึ้นไปล้มลง
เออ
เพื่อตนเองจะได้เดินไปสู่จุดหมายปลายทางเพียงคนเดียวดังนั้นเมื่อบ้านเมืองเริ่มสงบนิ่งทุกอย่างเริ่มดำเนินไปได้ด้วยดีก็จะมีคนที่อยากจะมายืนเสวยสุขบ้าง
อืม
ก็พยายามออกมาสร้างกระแสที่ไม่ดีตีไข่ใส่สี วิพากษ์วิจารณ์ในเรื่องไม่ดีไม่เป็นเรื่องไม่ว่าจะเกิดจากพรรคฝ่ายเดียวกันหรือฝ่ายตรงข้ามก็หมดที่หมดบทบาทหมดอำนาจไป มีการโยนหินถามทาง ออกมายุแยงตะแคงรั่วให้คนที่ไม่ได้รับผลประโยชน์เหมือนตนเองออกมาร้องขอความเป็นธรรมบ้างบางส่วน นะฮะจนกระทั่งข่าวที่ไม่ค่อยดีจะกระจายไปทั่วทำให้สังคมเกิดความวุ่นวายสับสนจนไม่รู้เรื่องว่าเรื่องไหนจริงหรือเท็จแต่ถ้าผู้ที่มีอำนาจรู้จักมาออกมาควบคุมสถานการณ์นั้นดีครับนะออกมาควบคุมสถานการณ์ทุกอย่างก็จะค่อยๆสงบลงได้ระยะเวลาหนึ่ง
ตอนนี้เห็นไหมเริ่มแล้วจะเริ่มโจมตีคนโน้นคนนี้อะไรอะไรตัดแข้งตัดขาเดี๋ยวตัวเองจะได้ขึ้นมารัฐมนตรีบ้าง
ชัดเจนฮะ อ่าฮะ ครับผม นะฮะ
และเดือนหน้าเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวค่อยมาว่ากัน
โอ้ฮะเดี๋ยวโอ้ยอาจารย์ คุยได้สิบปีอ่ะ ก็มันมีเป็นช็อตต่อช็อตเลยนะอาจารย์นี่คือไล่ช็อตต่อช็อตเลยนะ
จริง คือเราเขียนล่วงหน้าในปีที่แล้วนั่นเนี่ย
อ่าชัดเจนฮะ
ไปชื่อว่ามาเขียนตอนนี้นะครับ
ผมว่าหลายๆคนที่ดูอยู่แล้วฟังฟังที่ผมอ่านเมื่อกี้ผมเน้นนะ
อ่าฮะอ่า
ผมว่าหลายคนก็น่าที่จะนะผมว่าคนไทยเป็นคนฉลาดนะอาจารย์
นี่นี่แย้มไว้นิดหนึ่งเดือนปีหน้าเนี่ยนะ
เอาในนี้ <laughs> วันนี้ชอบอาจารย์
ปีหน้าผมแย้มไว้นิดหนึ่งนะ
เดี๋ยวขอขออีกสักสองนาทีฮะน้องๆอ่านะฮะตรงไหนอาจารย์
ปีหน้าในเดือนเมษาเนี่ยทุกคนสนใจตรงนี้
ครับครับ ครับครับ อืมอาจารย์
เมษาพญามังกรยอมหักไม่ยอมงอ
อืม
นะ
พญามังกรยอมหักไม่ยอมงอ
และ ใครทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว
โอ้ชัดเจน
เป็นช่วงที่พลังประชาชนส่วนใหญ่ไม่เรียกร้องความชอบธรรม
อืม
นะยอม
ครับ
แล้วก็เป็นช่วงที่คนที่มีอำนาจแท้จริงหรือบุคคลที่อยู่ในเครื่องแบบ
อือฮึ
ที่มีอำนาจในการดูแลประเทศภาระที่สำคัญให้ออกมาช่วยดูแลความสงบสุข
เห็นภาพครับชัดเจนฮะขนลุกฮะ
พฤษภาคมเป็นไงครับระวังตีงูเราเป็นช่วงที่เหล่าพญามังกรหรือแม้กระทั่งพวกเป็นอสรพิษร้ายจะถูกปลดปล่อยมาสำเด็จ
ครับผม อ่าฮะ สำแดงเด็ดอ่ะฮะ
แดงเดชที่ทุกคนได้พบเห็น
โอ้โห
พฤษภาเกิดอะไรขึ้น
อ่าอ่า
ร้อยสิบเอ็ดถูกปล่อยออกมา
โอ้ยตายขนลุกฮะ
มีทั้งพญามังกรมีทั้งงูร้าย
อ่าไม่ต้องเรื่องไสยศาสตร์วันนี้ขนลุกของแท้ครับคุณผู้ชมวันนี้หมดเวลาแล้วนะฮะใครที่สนใจหนังสือนะครับสามร้อยหกสิบองศาเข็มทิศชีวิตปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ครับก็โทรมาโทรมาสั่งจองได้นะครับราคาเพียงห้าร้อยบาทพร้อมค่าจัดส่งนะอาจารย์นะเรียบร้อยแล้ว
ครับใช่ครับเรียบร้อยแล้ว
นะครับสั่งจองได้ที่ ศูนย์ แปด สอง สี่ สี่ ศูนย์ หก หก สี่ สี่ ครับการดูดวงการไปทักโหราศาสตร์ไม่ยากไม่ง่ายครับคุณทำได้ถ้าคุณพร้อมที่จะเรียนรู้ไปกับพวกเราครับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอบพระคุณครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ